ก็มาหาหมอคือว่าเออมาตรวจ check up follow up อะค่ะ คือเมื่อก่อนเต้นบัลเล่ต์เสร็จแล้วรู้สึกเจ็บที่เท้าอะค่ะ คือมาตรวจแล้วหมอบอกว่าเป็นกระดูกงอกออกมา แล้วเหมือนเอ็นนะคะ มันดึงกระดูกแตกก็เลยต้องผ่าตัด คือเหมือนกระโดดแล้วเสียวมากค่ะ ไปมากๆเข้าเริ่มเดินแล้วแบบเดินแล้วปวดมาก ก็เลยต้องต้องมาหาหมอค่ะเอ่อตอนแรกที่คุณหมอตรวจคุณหมอบอกว่าเหมือนเป็นกระดูกงอกอะค่ะ เหมือนเป็นตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนงอกออกมาทำให้เหมือนเอ่อเสียดสีกับเอ็นอย่างเงี้ยค่ะ หมอบอกว่าให้ผ่าตัด เพราะว่าต้องเต้นต่อเพราะหนูเต้นหนักมากค่ะ ก็เลยต้องผ่าตัด
เคสนี้เป็นอะไรครับคุณหมอครับ
ครับของน้องพุนพัฒสอนนะครับ ก็วันนี้จะมาดูหลังผ่าตัดนะครับน้องเขามีปัญหาเขาเป็นนักกีฬาบัลเล่นะครับ
อืม เป็นบัลเล่ต์เล่นบัลเล่ต์
เต้นบัลเล่เวลาเขย่งหรือว่าเวลากระโดดเนี่ยเขาจะเจ็บด้านในของอุ้งเท้า ครับ
การเต้นบัลเล่ต์เนี่ยมันส่งผลต่อการบาดเจ็บของกระดูกชิ้นไหนได้บ้างครับ
ก็ลักษณะเฉพาะของบัลเล่นะครับก็คือมันจะต้องมีการจิกปลายนิ้วและเขย่งแบบสุดๆเลยซึ่งเขาเรียกว่าท่า
ยืนปลายเท้า
point ของเขาอะนะครับก็คือเขย่งมากเพราะฉะนั้นการบาดเจ็บก็จะเกิดได้ตั้งแต่ปลายนิ้วเท้าที่จิกพื้น
อือฮะ ครับ อืม
นะครับก็คือข้อตรงข้อโคนนิ้วเนี่ยมันจะต้องกระดกและจิก
โอ้โห
ซ้ำๆก็จะมีการบาดเจ็บได้ง่ายอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งที่น้องเขาเป็นคือตรงที่กระดูกเส้นเอ็นใหญ่เกาะกับตำแหน่งที่สามคือกระดูกหลังเท้า
อืม ครับ ครับ
นะครับที่เขย่งแล้วมันมีการเจ็บที่หลังข้อเท้าเหมือนที่แนะนำไป
ครับ
นะครับก็จะมีสามตำแหน่งหลักๆที่เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายครับก่อนผ่าตัดเนี่ยเราก็ตรวจร่างกายแล้วก็เอ็กซเรย์พบว่าเขามีกระดูกเกินมาหนึ่งชิ้นนะครับเป็นกระดูกที่เกินมาด้านในของเท้านะครับอ่า
กระดูกเกินนี่มันแล้วมันเกินมาได้ยังไงคุณหมอครับ
เกินมาตั้งแต่กำเนิดเนี่ยแหละครับ
อ๋อ มันเป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
มีได้ครับคนไทยเนี่ยมีพอสมควรนะครับ
เออ
พวกนี้เนี่ยจะสัมพันธ์กับอาการเท้าแบน
อืม
เท้าแบนคือไม่มีอุ้งเท้า
ครับ
เวลาไปเดินบนน้ำเนี่ยปกติเวลาเราเหยียบน้ำก็จะมีรอยเว้าที่กลางเท้า
ครับ
นะครับแต่คนเท้าแบนเนี่ยพอเหยียบไป
เต็มหมดเลย
เต็มเลยบางคนบอกว่าเดินแล้วมีเสียงจ้วบคือมันดูดพื้นนะครับอันนี้ก็คืออาการเบื้องต้นของเท้าแบน
อืม อืม มาฮะ อืม
นะครับแต่น้องเขามีปัญหามากกว่านั้นคือมันเจ็บด้วยบริเวณด้านในของเท้า
อ๋อ อาการตอนแรกที่มาพบกับคุณหมอนี่คือน้องเขาเดินปกติหรือว่า
นะครับ เดินเจ็บครับเจ็บเจ็บเล่นกีฬาก็เจ็บเดินก็เจ็บนะครับเกิดจากการที่มันมีกระดูกชิ้นเนี้ยมันบาดเจ็บง่ายแล้วมันก็มีการซ่อมตัวเองไม่ค่อยดี
เดินก็เจ็บแล้ว อืม ครับ อืม ครับ อ๋อ ที่คุณหมอชี้คือที่งอกขึ้นมาคือชิ้นกลมๆนี่นะฮะ
ครับเล็กๆเนี่ยนะครับ
อืม
กลมๆนิดเดียวเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ซึ่งปกติกระดูกชิ้นนี้เนี่ยจะมีเส้นเอ็นขนาดใหญ่
อืม
เป็นเส้นเอ็นที่วิ่งจากด้านในของของขาเพื่อมาเกาะตรงนี้
ครับ อืม
แล้วเส้นเอ็นเนี่ยจะรั้งให้มีอุ้งเท้า
ครับ
นะครับ แต่เส้นเอ็นของคนที่มีโรคนี้เนี่ยมันจะอักเสบง่าย
อืม
นะครับ แล้วก็ซ่อมตัวเองได้ยาก
ครับ
นะครับ เราก็เลยต้องช่วยซ่อมให้เขา
และส่วนใหญ่จะเกิดกับคนที่มีลักษณะเท้าแบน
ใช่ครับใช่
และเท้าปกติมีอาการกระดูกเพิ่มเติมมาแบบนี้มีไหมฮะ
ส่วนใหญ่ถ้ากระดูกเกินแล้วเนี่ยมักจะมีเท้าแบนเสมอ
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคนอุ้งเท้าปกติก็มักจะไม่ค่อยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูได้ไหมฮะว่าลักษณะเท้าแบนที่ว่าเป็นยังไงนะฮะ
ได้ครับขออนุญาตดูหน่อยนะครับ อ่าให้ยืนขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ปกติโดยข้างนี้ผ่าไปแล้วอุ้งเท้ามันจะเหมือนจะมีมากขึ้นนิดนึง
ครับ
ดูข้างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหันหน้าทางนู้นนะครับ
อ่ะให้น้องหมุนตัวอ่ะ
นะครับ ก็จะอุ้งเท้าก็จะต่ำ คือคนนี้ยังไม่ได้แบนแต่แต่
อ๋อ คือช่องช่องนี้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
ใช่ครับ บางคนยัดนิ้วเข้าไปเนี่ย
ติด
เข้าไม่ได้
อ่า
นะครับ คนปกติเนี่ยยัดเข้าไปเข้าไปได้เกินหนึ่งองคุลี
ครับ
นะครับ ก็คือหนึ่งข้อนิ้วของน้องเขายัดชนละติด
ข้อ ติดแล้ว
ติดนะครับก็
อืมอันนี้คือลักษณะเท้าแบน
อ่าอุ้งเท้าต่ำ
อืม
นะครับอ่ายังไม่ได้ถึงกับแบนแต่และของน้องเขาเนี่ยจะเจ็บบริเวณนี้
ครับ
บริเวณด้านในของเท้าก่อนผ่าตัดนะครับ
อืม อ่า นี่คือข้างที่ที่
ข้างที่ไม่ได้ผ่าข้างที่ไม่ได้เป็น ข้างนี้เขาเป็นผ่าไปแล้ว
ที่กระดูกกระดูกอ่า
เกิน
เกินคือข้างนี้
ข้างนี้ครับนะมี
อ่า โอเค อันนี้ผ่าไปแล้ว
มีแผลมีแผลเลยนะครับ
อ่าเรียบร้อยแล้ว อ่า โอเค
ก็เราเอาเศษกระดูกออกแล้วก็เย็บเย็บซ่อมเส้นเอ็นกลับเข้าไป
อืม
แต่วันนี้จะตรวจดูว่าหลังผ่าตัดน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับ ก็ผ่ามาหลายเดือนแล้วครับ ก็มันจะมีเส้นเอ็นเส้นใหญ่วิ่งจากตรงนี้ แล้วก็คล้องตะตุ่ม แล้วก็มาเกาะที่กระดูกเส้นที่เราเอาออกไป
อืม ครับ
นะครับ แล้วผมก็เวลาเอากระดูกออกเราต้องเย็บเส้นเอ็นเส้นนี้กลับเข้าไปนะครับ ยังเจ็บอยู่ไหมคะ
ไม่ค่อยเจ็บ
ไม่เจ็บแล้วนะคะอ่ะกระดกข้อเท้าลงนะคะ แล้วดันเท้าไปด้านนี้อ่าเส้นเอ็นที่เย็บซ่อมไว้ทำงานได้ดีนะครับ เป็นลำเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นลำอย่างนี้นะครับ ไม่เจ็บนะตอนต้านนี้นะคะ ก็ดูดูเรียบร้อยดีนะครับ เราก็จะให้กลับไปเล่นกีฬาได้เต็มที่แล้ว
อันนี้คือสมบูรณ์ละหายละ
หายสมบูรณ์แล้วครับอันนี้
นี่คุณคุณหมอครับ แล้วสำหรับคนทั่วไปนี่นะครับ เขาจะรู้ได้ไงว่าเท้าของเขาเนี่ยมีกระดูกงอกกระดูกเพิ่มขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไม่ปกติเหมือนกับคนทั่วไป
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนเท้าแบนในคนเอเชียนะครับ เจอเยอะ
อืม
ประมาณสักหนึ่งในสี่ของประชากรไทยเนี่ยคนเอเชียเนี่ยจะมีเท้าแบน
มันเกิดจากอะไรครับเท้าแบน
ก็หลายสาเหตุนะครับหนึ่งกรรมพันธุ์ก็มีนะครับ ปัจจัยที่เราเชื่อว่ามีผลมากก็คือลักษณะการไม่ใส่รองเท้าตอนเด็กๆ คือคนไทยเนี่ยถอดคนเอเชียถอดรองเท้าในบ้านแต่ฝรั่งเนี่ยเขาใส่รองเท้าจนถึงเตียงนอนเลย
ฮะ อือฮึ
นะครับ การใส่รองเท้าบีบ รองเท้ารัดก็จะทำให้อุ้งเท้าเนี่ยมันสูง
อืม
นะครับ แต่คนเดินเท้าเปล่าเท้าก็จะแบนได้ง่ายนะครับ ความยืดหยุ่นของเส้นเอ็นรอบๆร่างกายนะครับ คนเอเชียก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า
อืม
ก็จะทำให้เท้าแบนได้มากกว่านะครับ
อ๋อ
อ่า อันนี้เป็นหลายๆปัจจัยเราก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าทำไม
บางคนก็กรรมพันธุ์
ใช่ครับ
เป็นกรรมพันธุ์ด้วยไหมครับ
ใช่ครับ เป็นกรรมพันธุ์ด้วยครับ
อืม แล้ว แล้วถ้าสมมติว่าคุณเป็นลักษณะเท้าแบนแล้วเนี่ย มันต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เอ่อ ก็เท้าแบนเนี่ยจะมีปัญหาคือเอ็นร้อยหวายมันจะตึงนะครับ เอ็นร้อยหวายด้านหลัง โทษนะครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูเอ็นร้อยหวายคือเส้นข้างหลังนี่
เอ็นร้อยหวายคือเส้น ครับ
นะครับ มันจะตึงกว่าปกติ
อ๋อ เพราะมันรับน้ำหนักเหยียดหมดเลย
นะครับ คือเท้ามันเอียงก็จะทำให้การขจัด คือ คือเส้นเอ็นมันจะหดมากกว่าปกติ
อืม
เนื่องจากเท้ามันแบนลง
ครับ
นะครับ เอ่อ ข้อดีคือพวกนี้จะมีแรงยืดหยุ่นของเส้นเอ็นร้อยหวายมาก ทำให้กระโดดสูง วิ่งเร็วนะ
อ๋อ
แต่เปราะ
อ๋อ
คือบาดเจ็บง่าย
ครับ
นะครับ พวกนี้ถ้าเกิดบริหารได้ดีก็จะได้ประโยชน์จากเอ็นร้อยหวายที่มันสั้น
อืม
แล้วก็ทำให้เขาบาดเจ็บน้อย
อ๋อ
ก็คือถ้าได้รับเทรนนิ่งได้คำแนะนำที่ดี พวกนี้จะอายุการใช้งานจะนาน
ครับแต่
นะครับ
แต่ของน้องเนี่ยเขามีกระดูกงอก
ครับ
ข้างนั้นออกไปแล้ว
ครับ อีกข้างหนึ่งเป็นไหมใช่ไหม
ตอนนี้ อ่า มันจะเหมือนกันไหมครับว่าข้างหนึ่งก็เท้าแบนเหมือนกันเนี่ยฮะ
ถูกต้อง มันมีการศึกษานะครับว่าคนที่มีกระดูกงอกหนึ่งข้างแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีข้างหนึ่งด้วย เพียงแต่ว่าไซส์อาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
อืม
คือกระดูกงอกยิ่งชิ้นใหญ่มันจะยิ่งมีปัญหา คือเจ็บง่ายและต้องผ่าออก
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดอีกข้างหนึ่งเขามีแต่เล็กกว่าและไม่ก่อให้เกิดอาการ
อืม
เราก็จะไม่ทำอะไรไม่ผ่าตัดพูดง่ายๆ
อืม
แต่จะสอนให้ยืดเอ็นร้อยหวายเหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือบริหารเพื่อให้มันยืดหยุ่นและไม่เกิดอาการเจ็บในอนาคต
แสดงว่าจะรักษาก็ต่อเมื่อมีอาการรู้สึก
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ถึงจะรักษา แล้วตำแหน่งเนี่ยมันจะเหมือนข้างเดียวกันไหมฮะ หรือว่ามันอาจจะไปงอกตำแหน่งอื่นครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็จะตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับกระดูกงอก
อืม
เอ่อ ในนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีตรงสองที่ที่เจอบ่อย ก็คือด้าน ด้านในอุ้งเท้าเหมือนที่น้องเขาเป็น
ครับ
กับด้านหลัง ด้านหลังข้อเท้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเปิดเอ็กซเรย์ให้ดู อ่า อันนี้ก็เป็นรูปด้านข้างของข้อเท้านะครับ
ครับ
เราจะมีบางคนเขาจะมีกระดูกตรงนี้งอกเกินมาหนึ่งชิ้น
อือฮึ
นะ ทำให้เวลาเขาเขย่งสูงๆ กระดูกหน้าแข้งกับกระดูกส้นเท้าเนี่ยมันจะบีบเข้ามา
มันจะโดน
มันจะโดนบี้ จะทำให้เกิดเจ็บตอนเขย่งสูงๆ
อ๋อ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้เช็คร่างกายดูได้เลย
เช็คได้ครับคือเหยียดเขย่งเต็มที่เลยครับผม
เหยียดดูเลยนะฮะ ยืนปลายเท้านะฮะ แล้วถ้าเกิดมันเกิดอาการเจ็บเสียว
เจ็บ มันจะ มันจะเจ็บตรงร่องระหว่าง โทษนะครับ ตรงระหว่างเอ็นร้อยหวายตรงนี้นะครับ
อืม
จะเจ็บลึกๆข้างใน
นั่นคือคุณมีอาการกระดูก
อาจจะมีกระดูกงอกด้านหลัง
อ๋อเอ๊ะคุณหมอครับ
นะครับ
ความเชื่อผมเคยได้ยินมาว่า คนที่ทานแคลเซียมเยอะๆเนี่ย มันก็เลยสะสม
กระดูกงอก
เลยทำให้กระดูกงอกจริงไหมฮะ
ไม่จริงครับ ก็การที่มีกระดูกงอกเนี่ยเป็นปัจจัยอย่างอื่นนะครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากความเสื่อม คือใช้งานหนัก ข้อใช้งานหนักเนี่ยมันจะมีการกระแทกซ้ำๆ ก็จะเกิดหินปูนเกาะที่บริเวณหน้าข้อเท้า
ครับอืม
นะครับ ส่วนการกินแคลเซียมเนี่ยไม่เกี่ยว เพราะว่าระดับแคลเซียมในเลือดถ้าสูง เราจะขับออกทางปัสสาวะ
โดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ถูกแล้วถูกถูกต้องครับ
ไม่ได้สะสมนะฮะ
ไม่สะสมครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับแต่เป็นประเด็นที่มันดูเหมือนคล้ายกันแต่จริงๆไม่เกี่ยวกัน
อืม นะครับ อืม นะครับอ่ะแล้ววันนี้น้องมีคำถามอะไรสงสัยถามคุณหมอไหมครับ
นะครับ
ตอนที่เต้นอะค่ะยังเจ็บเหมือนใช้งานหนักแล้วยังเจ็บอยู่
อ่าส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากกล้ามเนื้อ คือตอนผ่าตัดเนี่ยกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรง นะครับอ่าหรือว่ามีพังผืดเกาะรอบๆบริเวณที่เราผ่าตัดนะครับ ก็จะอาจจะทำให้มียังมีอาการเจ็บอยู่ ซึ่งพวกนี้เนี่ยใช้เวลาหลายเดือนกว่าที่จะกลับมายืดหยุ่นใหม่
อืม
วิธีที่เราแนะนำคนไข้ก็คือให้นวดคลึงบริเวณที่แผลผ่าตัด
ครับ
แล้วก็ให้ไปฝึกเขย่ง ซ้ำๆเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันกลับมาทำงานได้
ได้ออกกำลังกายของเส้นตรงนั้น
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาไม่ได้มีอาชีพแบบน้องเขา
ครับ
ไม่ได้มีกิจกรรมแบบน้องสามารถเป็นโรคกระดูกงอกได้ไหมฮะถ้าเกิดไม่ใช่เท้าแบนนะฮะเท้าปกติมีกระดูกงอกไหมฮะ
เป็นได้ เป็นได้ครับ ครับ ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ คนเท้าแบนในในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะประมาณหนึ่งในสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานั่งอยู่ในห้อง
ครับ
สี่ห้า คนเนี่ยต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนละ
เหรอ
ที่เท้าแบน
เอ๊ะผมชักสงสัยเท้าแล้ว
อ่าอ่าแต่ว่าอยู่ที่ว่ามันมีอาการหรือเปล่า
อืม
นะครับ คือบางคนใช้งานหนัก
อืม
ก็จะมีอาการนะครับ
อ๋อ
ซึ่งกลุ่มพวกนี้จะต้องได้รับการรักษา
อืม
นะครับ มาเอ็กซเรย์ดูว่ามันมีมากแค่ไหนใหญ่แค่ไหน ซึ่งส่วนใหญ่ถ้ามีแต่เล็กนะครับ ก็รักษาโดยการปรับพื้นรองเท้าเฉยๆ แต่ถ้าเป็นใหญ่ชิ้นใหญ่ รักษาโดยการปรับรองเท้าไม่หาย ก็กลุ่มพวกนี้ถึงจะต้องถูกผ่าตัด ซึ่งมีไม่เยอะหรอกครับที่จะต้องถูกผ่าตัดน้อย
นะครับอ่ะยังไงเดี๋ยววันนี้สบายใจแล้วล่ะนะครับแล้วเดี๋ยวนัดกับคุณหมอมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องนะครับที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ